ครับผมสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีกันยามเย็นวันอาทิตย์ครับมื้อนี้ อูอากาศร้อนครับพี่น้องช่วงนี้ การรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับโควิดก็ยังระบาดยังบ่ทัน มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นเลยคนยอดติดก็เพิ่มขึ้นเรื่อยครับการรักษาสุขภาพกันครับพี่น้อง อยู่ทงอยู่ทานี่คือสิบ่มีโควิดดอกครับ มื้อนี้พามาเบิ่งโคกหนองนาครับพื้นที่สามไร่ของ คุณสุมสุพิษสันวังนี่ครับอยู่ตำบลไผ่บ้านคอนสวรรค์ตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ อันนี้เพิ่นสูบน้ำใส่คลองใส่ไก่ครับ ว่าลูกแหล่งคือหลายแท้มื้อนี้โอ้ พอดีมาเห็นเพิ่นสิอันนั้นครับนี่นี่นี่รถขนเฟืองมาเพิ่นสิเอาเขาเอิ้นหยังเอาเฟืองห่มดิน ว่าให้หน้าดินมันแห้งให้มันชุ่มชื้นครับ นี่ อ่าเพิ่นสูบน้ำโอ้น้ำมันนี่เบิ่งพี่น้อง น้ำมันนี่มันออกขึ้นมาพี่เด้อครับเห็นบ่นะเห็นดินเปียกๆบ่ น้ำมันออกแล้วก็สูบนี่สูบใส่คลองใส่ไก่ครับ อันนี้เพิ่นปล่อยปลาไว้ครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเสพาเบิ่งปลาครับพี่น้อง ปล่อยปลาในไอ้โคกหนองนานี่ครับ พื้นที่สามไร่โคกหนองนาพื้นที่สามไร่ครับพี่น้อง เป็น อ่างบของกรมพัฒนาชุมชนครับเพิ่นมาขุดให้ นี่ครับเจ้าของเพิ่นกำลังนี่ขนเฟืองลงครับพี่น้อง เดี๋ยว สิพาเฮ้ยได้อิหยังเนาะนี่
ลากมันยาวลูก ลากมันยาว
โอ้ยคือใส่แรงงานเด็กหน่อยครับ
เอาสวัสดีครับ
โอ้ <laughs> ไอ้นั่น ว่าสิ ปล่อยปลาจากตัวนี่
สามหมื่นห้าพันตัว
สามหมื่นห้าพันตัวโอ้ปล่อยหลายเถอะ
แมนครับ จักแต่ว่ามันสิอยู่ได้ <laughs> ปล่อย
ปล่อยปลาหยังแน่นี่
ปล่อยปลาดุกอุย ปลาเทโพ ปลานิลตะเพียนแล้วก็ หมอเทศ
โอ้ ใส่ได้
ปลากินพืชนะ
ได้หัวอาหารมานำบ่
เอามานิดหน่อยบนเน้นให้หัวอาหารหลายครับอยู่นี่
แมนแมนแมน
ที่เน้นแบบเลี้ยงแบบธรรมชาติ
เอาเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ครับผม
ไอ้ลงมาเบิ่งป้าเบิ่งให้หัวอาหาร นี่ครับพี่น้องเพิ่นเติมน้ำใส่คลองใส่ไก่ครับ คือสูบออกจากสระใหญ่ครับเนื่องจากสระใหญ่นี่น้ำน้ำออกตลอดนั่นบ่
ออกตลอดครับบ่อเนี่ย
โอ้ออกตลอด
เพราะว่า ประมาณสองมือเติมตัวหนึ่งครับ
อ๋อสองมือเติมเท่านึง
แมนสองมือเติมตัวหนึ่งแหละครับคือน้ำนี่สิเต็มออกเต็มเอ่อพวกเบิ่มข้างบนเลยครับ
โอ้ โอ้นั่นน่ะห้อยห้อยเปียกๆเนาะ
แมนแมนครับ ก็สูบจนกว่าน้ำมันจะหมดถังนะครับประมาณคืนหนึ่งอะครับ
โอ้สูบมันขึ้นเลยนะ
แมนเพราะว่าให้มัน ให้มันมีน้ำในคลองสายไกลเลี้ยงคลองสายไกลอยู่ตลอดนะครับเลี้ยงพวกผู้พวกป้าพวกหยังสินะ
อืม โอ้นี่นี่นี่ขึ้นมาแล้วครับนี่
อันนี้ในคลองไส้ไก่ครับ <laughs> บ่หลายปานใด
โอ้นี่ในคลองสึกโอ้ปลาดุกตัวนี้
แม่นครับ
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องปล่อยได้จังมือแล้วนี่
ไปได้สัปดาห์ประมาณเก้ามื้อครับ
สัปดาห์หนึ่งกับเก้ามือ
แม่นครับใหญ่ใหญ่ไว้ครับ
โอ้ใหญ่ไวเนาะ
ครับ
โอ้แม่ปลาดุกแม่ใหญ่โอ้ตัวงามคักเลยครับพี่น้องนี่ โอ้
จริงๆบ่ค่อยได้เน้นหัวอาหาร เม็ดสักเท่าใดหรอกครับเพราะว่าจะเน้นเลี้ยงแบบว่าให้กินพวก สิเฮ็ดพวกไอ้ไรแดงพวกหยังสินะครับพวกเฟืองพวกเฟืองอัดพวกหยังสิ
อืม ปล่อยสามสามหมื่นต้นนะนี่
มัน สามหมื่นครับ
อ่า
ประมาณสามหมื่นตัว
ใส่ไป โอ้นี่มันแลนมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ เบิ่งเบิ่งไหมโอ้ปลาดุกไหมเบิ่งเบิ่งแล้วปลาสมบูรณ์ดีไหมเนาะ
ตัวตัวตัวใหญ่ไว้แห้ง
ใหญ่ไว้แห้งนี่ไหมเออเอออู้อู้น่ะ
นั่นน่ะเห็นแล้ว นั่นนั่นนั่น <laughs> ใหญ่กว่าหมู่เลย
อันอันนี้เขาเอิ้นดุกหยังดุกอุ้ยบ่
ดุกอุ้ยครับดุกอุ้ย
ดุกอุ้ยโอ้บิ๊กอุ้ยครับพี่น้อง อ่าพื้นที่ตรงนี้พื้นที่สามไร่ครับพี่น้อง
สามไร่ครับ
แต่ก่อนเฮ็ดนาเฮ็ดนาแล้วมันขาดทุนเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดนาขาดทุนก็เลย
เห็ดหน้าค่าใช้จ่ายหลายครับ
ขุด ค่าใช้จ่ายหลาย
ตามที่หูนั่นแหละครับพี่น้อง
อ๋อเฮ็ด
ค่าใช้จ่ายหลายแง่
เฮ็ดนาค่าใช้จ่ายหลายเพิ่นก็เลยมาขุดโคกหนองนาพอดีมีโครงการดีๆมาครับ
ครับ
ก็เลยขุดโคกหนองนาขึ้นมาเลี้ยงปูเลี้ยงปลา
อัน ครับก็
ห้อย
ขอบคุณทั้งพ่อช่อของจังหวัดสุรินทร์เพิ่นล่ะครับทั้งเอ่อเจ้าหน้าที่พวกน้องนพตอำเภอรัตนบุรีครับ เพิ่นให้ข้อมูลมา แบบ ถึง ทุกครัวเรือนนะครับ
สิข้ามไปจังไดล่ะนี่
กินข้างบนยางว่ามันแลนใส่
โอ้โหโหมันแล่นมาเลยนี่ ปาดอันนี้ปลาหยังนี่
เทโพบึกเอ้ยบ่แม่นเทโพครับดุกดุกอุ้ยครับ
โอ้โห
นี่ครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
พยายามให้เหยื่อ ริมริมฟังครับเพราะว่าให้มันได้เข้ามากินดินน้ำ
อืม
จะได้เป็นอ่าเป็นแร่ธาตุนะครับ นี่ครับ
โอ้สามหมื่นโตครับพี่น้อง เบิ่งไหมโอ้ย
อันนี้
ไอ้โตเขียวๆนี่คือหยังฮะ
เอ่อเป็นเทโพครับ
เทโพบ่
แม่นครับ
แต่บ่ทันใหญ่ใหญ่
ยังยังครับกั
ใหญ่บ่ทันปลาดุกเนาะ
บ่ทันครับกินกินบ่เก่งกินบ่เก่งบ่ไหวสัมปลาดุก
ปลาดุกนี่
โอ้แลนอยู่ข้างนอกกับเป็นนั่นพวกปลานิ่นครับ ปลานิ่นก็เข้ามาบ่ถึงก็วานเข้าไป
โอ้
ถึงถึงแน่
โอ้สามหมื่นโตครับพี่น้อง อืม อีกสามเดือนนี่ขายได้เลยเนาะปลาดุกนี่
ครับผม
โอ
อันนี้ก็พยายามวานผมพยายามสิวานบ่ให้ลง
้
คือในสระหมดนะครับก็ให้มัน มีในโคกในหยังในให้กบให้หยังมาได้กินแน่นะครับ
อืม
พวกกบพวกเขียด
มี มีกบนำบ่นี่
มีมีกบครับ ผมปล่อยกบลงไป ประมาณพันตัวครับ
กบพันโต
แต่ แม่นแต่อยู่บ่อยู่ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกอันนั้น
อืม
ครับอย่างน้อยก็รักษาระบบนิเวศไว้
โอ้ครับนี่ขนาดต้นน้อยๆได้นี่ อีกสองเดือนนี่รับรองขึ้นเห็นชัดเจนเลยนี่เนาะ
ครับ
โอ้ ว่าไอ้โต๊ะนี่ไหมโต๊ะหัวแดงๆนี่อีหยังนี่นี่
ไหนครับ
นี่ป้าหัวแดงๆโต๊ะ
เป็นเทโพครับ
เทโพบ่นี่
แม่นครับ
เทโพนี่ปล่อยเท่าไหร่นี่คือหลายแท้
เทโพอ่าห้าพันโตครับ
ห้าพันโต
แม่น เทโพเนี่ยจะก็จะมีหลายไส้แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเป็นไส้รองจากปลาดุกน้อยนึงครับ
อืม บ่
แม่นครับผม
แต่ปลาดุกนี่ใหญ่เร็วเนาะ
แม่นครับใหญ่เท่า
โอ้ยเบิ่งเบิ่งพี่น้อง โอ้ นี่แหละครับ เกษตร เดี๋ยวก็ได้ขายครับเห็ดเห็ดหน้าเพนว่ามันขาดทุนเลยขุดโคกหนองนาซะเลย
โขกหนองนาปลูก ผลไม้กินได้ครับพี่น้อง
ปลูกผลไม้กินได้
ผักสวนครัว ไอ้เมดครับนี่ในของใส่ไก่ก็มีครับข้างหลังครับ
นี่เบิ่งในคลองใส่ไก่นี่ไหมโอ้ยนี่นี่นี่เบิ่งพี่น้อง อันนี้หนึ่งสัปดาห์กับเก้ามือเพิ่นว่าแต่ปลาดุกนี่ใหญ่เร็วอีหลีเลย โอ้เขาขายโลเท่าไหร่ปลาดุกนี่
หกสิบถึงแปดสิบบาทครับ
ตอนนี้ หกสิบ หกสิบแล้วเนาะ
แม่นครับ ผมพยายามสิทิ้งวัชพืชลงในนี้หลายๆครับ
โอ้นี่ทิ้งพวกไอ้นี่พวกต้นกล้วยให้มันกิน
ครับ ครับเดี๋ยวมันก็เน่าครับ
กันเน่า
เน่าก็เป็นอาหารมันเปื่อยมันก็แหบกินไปเรื่อย
โอ้ นี่ครับ โคกหนองนาครับพี่น้องพื้นที่สามไร่ แต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้เฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้าแล้วมันขาดทุนครับเดี๋ยวจะใส่สิค่ารถไถค่ารถเกี่ยวใส่ค่าปุ๋ย
ครับ ราคาของถูก
ค่าเขาพันเขาอีกครับ
บ่เกิดก็ได้วานสองรอบสามรอบคือเก่า
มัน มันก็เลย เลย
เปลี่ยนลองเปลี่ยนบ้างครับ
เพิ่นเลยลองเปลี่ยน วิธีคิดใหม่เบิ่งมาเฮ็ดเป็นโคกหนองนาครับพี่น้อง ว่ามันสิเป็นจังไดแต่เบิ่งแล้วก็นี่ครับเอาแต่ปลานี่ผมก็ว่าน่าสิขาย ขายได้หลายกว่าขายข้าวแล้ว <laughs> ตอนนี้ข้าวก็ราคาถูกครับพี่น้อง โอ้นี่นี่นี่ไหม
หมองนี้เทโพศิศิลา
โอ้ปลาดุกกับปลาเทโพหลายครับนี่
หลายครับ
เบิ่งสิล่ะพี่น้องเบิ่ง ปลาดุก สัปดาห์หนึ่งกับเก้ามื้อไหมตัวใหญ่เร็วอีหลีเลยดุกอุยครับ
โอ้ตัวใหญ่แห้งก็มีครับ
เออแต่แต่ปลาเทโพนี่มันสดมันบ่ออกไปข้างนอกเนาะ
บ่ครับมันจะอยู่น้ำลึกครับ
มันอยู่น้ำลึกเนาะ
แม่นครับ เทโพจะอยู่อยู่น้ำลึก
โอ้
นี่ครับข้อได้เปรียบของการขุดบ่อที่มีหลายระดับ
อืม
นะครับ หลายระดับเพราะว่า ปลาแต่ละชนิดนี่สิอาศัยอยู่ในขนาดความลึกความตื้นบ่เท่ากัน
อืม
ก็เลยเนี่ยครับ
ไอ้ไอ้ตรงนี้มันบ่ลึกเนาะตัวนี้แปดเมตรเนาะ
ที่ แม่นครับ ตัวนี้แปดเมตรครับแต่ว่า
ลึกแปดเมตร
ตะพักแรกนี่แค่เมตรห้าสิบครับ
อ๋อพักพักแรก
อ่ามันจะอยู่ลึกไปเรื่อยลึกไปเรื่อยนะครับ
มันก็สิเป็นชั้นเป็นชั้นลงไปเนาะ
แม่นครับเดี๋ยวเทโพเขาใหญ่อีกจักหน่อยเขาไปอยู่น้ำลึกนู่นตรงกลางๆพุ่นน่ะ
อยู่กลางๆเนาะ
แม่นครับ
มันสิมีน้ำลึก ที่นี่เวลา ขายปลาดุกนี่สิบ่ได้เอามองใส่เอาบ่เนี่ย <laughs> ลองจับยากเลย
จับยากอยู่
เพราะมันมีน้ำลึกน้ำตื้น แต่ถ้าในคลองมันได้อยู่คลองใส่ไก่เนาะ
แม่นกวาดเอาแล้ว <laughs> แล้วแต่พ่อค้าเพิ่นสิเฮ็ดเอา
กอดเอาเลย โอ้ครับพี่น้อง คือไอ้เพิ่นนี่ก็ บ่ได้เน้นในเรื่องอาหารปานใดครับก็ให้มันกินแบบธรรมชาติอยู่แบบธรรมชาติครับ
ให้มื้อละ มื้อละน้อยครับ มื้อละประมาณ สองสามโลนี่แหละครับพี่น้อง
ถึงประมาณ สองสาม โลเนาะ
อ่าประมาณนี้ครับ
โอ้แต่
เพราะว่าบ่ค่อยเน้นหลาย
มีมีปลาตายบ่นี่
บ่ครับมีมีอยู่ครับแต่ว่าบ่หลายมี
บ่ บ่
บ่หลายหรอกครับ
อืม
มันมันมันตายเพราะว่าสาเหตุเพราะว่า มันเป็นในการขนส่งมา
เออเออเออ
มาถึงมันก็เพลียมามาเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหยังแหน่
บางเทื่อมันนอกน้ำเนาะ
น้องแม่น
มาเปลี่ยนน้ำใหม่ เบิ่งครับพี่น้องโอ้ปลาบ่นี่ไหม
ก็ตายตั้งแต่มื้อแรกแหล้วครับมื้อสองมื้อสามมื้อสี่มาก็บ่มีหยัง
สองมือสามก็บ่มีแล้ว
บ่ครับ
ระวังแต่นกเด้อ
แม่นครับ
เฝ้านี่พวกนกนี่อุ้ย จ้อมโฉบชุบลงเลยเด้ เบิ่งพี่น้องแม่ปลาดุกแม่อุ้ย ใหญ่เร็วอีหลีเลยนี่
ไวแฮง ยอมรับว่าใหญ่ไวแฮง
เบิ่ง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 โอ้นี่มันกินข้างๆ โอ้ ใหญ่เร็วอีหลีเลย หนึ่งสัปดาห์เก้ามื้อ ประมาณ สองเดือนสามเดือนน่ะสิพ่อขายเนาะ
ครับผมน่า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 จะ
น่ะสิพ่อ สามเดือนนี่น่ะสิแบบกำลังพอดีเลยปลาดุก เบิ่งเบิ่งแล้วนะ
สามเดือนนะ
เพราะว่า เพราะมันเป็นสระสระใหม่แล้วปลานี่มันสิใหญ่เร็วมันบ่มีไอ้โต้
มีปลาใหญ่
ปลาปลาอื่นมารบกวนมัน
แม่น ปลาดุกกะสีสีคล้ายๆออกคล้ายๆคือปลาหน้า
เออเนาะแต่สีคือปลาหน้าเลย
อ่า แม่น
มันเป็นปลาบ่อดิน
แม่นบ่
เนื้อรับรองเนื้อนี่โอ้สุดยอดเลยล่ะเนื้อหวานปลาเลี้ยงในบ่อนี่นี่
โอ้นี่นี่ หัวแดงๆนี่ปลาเทโพเด้อนี่
ในบ่อดินโอ้หัวแดงๆนี่ปลาเทโพ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ แข่งกันเลยนี่
อืม
เห็นปะเอามาตัวเล็กนิดเดียวเหมือนกัน ปล่อยพร้อมกันเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวเอง
ว่ามันมีปลาหยังตัวน้อยๆนั่นน่ะ
ไอ้ตะเพียนครับ
เนี่ย ตะเพียนตัวน้อยๆน่ะ
เออเป็นตะเพียนตัวเล็กมากแต่จิ๋วกว่าเพื่อนเลย
ใหญ่ขึ้นมามันสิบ่ถูก ปลาเทโพกินเบิดบ่
<laughs> ก็แล้วแต่นำเป็นให้มันเป็นวัฏจักรไปครับ
โอ้
ให้มันเป็นวัฏจักรของมันไป
นี่ก็เริ่มเริ่มอันนี้เริ่มเอาเอากล้วยเอาหยังตะไคร้มาปลูกแล้วเนาะ
ครับกล้วยตะไคร้ข่าเหลือง
กล้วยตะไคร้ข่าเหลือง
เออ
แล้วตอน ตอนนี้ก็เอาฟางมา
เออตอนนี้ก็เอาฟางมาคลุมหน้าดินห่มฟางก่อน
มาคลุมหน้าดิน
รักษาหน้าดินรักษาความชุ่มชื้น
อ๋อ
ของหน้าดินไว้ก่อน
ตามสูตรของโคกหนองนาเขา
ครับผม
โอ
ก็เห็นผลล่ะครับ
้ เออก็
ถือว่าเห็นผล
ถือว่าโอเคเนาะ
เปิดเบิ่งหน้าดินยามคืนก็ เออยามเช้าจังซี่ก็ชื้นชุ่มชื้นดี
อืม
แล้วก็อีกอย่างก็คือมันจะเป็นการ การการชะล้างของเวลาฝนมันตก
อ๋อกันมันพังได้เนาะ
กันหนาดินพัง
กันหน้าดินไหล
แมนครับแมน
นี่ครับประโยชน์ของการห่มฟางครับพี่น้อง
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเดินนี่ ดินมันจะไม่ติดเท้าเรา <laughs> ดินเหนียวเวลาฝนตก
โอ้ <laughs> อันนี้ดินเหนียวอีก
<laughs> เข้าลำบากมาก แต่มีมีฟางแล้วก็หายห่วงแล้ว แต่ก็คงยังไม่พอหรอก เอามาอยู่ประมาณร้อยยี่สิบ
ได้ร้อย
ร้อยยี่สิบก้อนครับ
ร้อยยี่สิบก้อน
แต่จะเอาอีกอยู่ประมาณร้อยร้อยห้าสิบก้อน อาจจะพอ
อืม อันนั้นว่านเขานำบ่น่ะ
ว่านเขาก่อนครับไอ้เพิ่นว่านเขา ไอ้คุ้มหนาดินไปก่อนแล้วก็เอาเฟืองเอาเฟืองนี่ห่มคุ้มปกไปเครือว่านเขาว่านถั่วเขียว ครับว่านเขาว่านถั่วเขียวว่าน ทุกอย่างแหละครับที่เป็นพืช
โอ้
ให้ให้ให้มีความเขียวความหยังขึ้นก่อน คุ้มหนาดินแล้วก็ว่ามัน มันสิได้อันนั้น มันสิได้มีของมาช่วยช่วยเพิ่ม คุ้มหนาดินอีก
โอเคครับพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้จบสำนี้นะครับผมพาพี่พาน้องมาเบิ่งปลา
ครับ
อยู่เพิ่นปล่อยใส่โคกหนองนาของ เอ่อคุณสุพิษสันวังครับนี่ครับผมจะในคลิปนี้จบสำนี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ